เอ็นจอยอะเบิล คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊คเฟ่
บทที่ 13 มันไม่เป็นไปตามหลักชีววิทยา ปู่ว่ากงชุนไม่ใช่น่าใช่คนแบบนั้น หลานลืมไปแล้วหรือว่าเขาเป็นคนช่วยชีวิตหลานไว้ แล้วเดิมก็เพราะพวกเรานั่นแหละที่ไปแย่งเขามาจากตระกูลจิน หลี่จ้านพูดอย่างรู้สึกผิด ถ้าย้อนนึกกลับไปตอนนั้น เขาทำทุกอย่างเพื่อให้หลานสาวที่รักมีที่พึ่งพิงที่ดี ถึงได้ยื่นข้อเสนอแต่งงานกับตระกูลกง แม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าตระกูลกงกำลังคุยเรื่องมั่นหมายกับตระกูลจิน เป็นเขาเองที่ช่วงชิงวาสนาผู้อื่นมาให้หลานสาวตัวเอง เป็นหนูเองที่คิดน้อยไป แต่เราแก้ไขตอนนี้ยังทันนี่ค่ะ การหย่าของหนูกับกงชุนจะเป็นการคืนวาสนาให้คนที่เขารักกัน และจินไม่เองจะได้ไม่ต้องหลงผิดมาคิดทำร้ายหนูอีก หลี่หนิงเซียนวลมาพูดเรื่องหย่าอีกครั้งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ส่วนด้านกงชุนที่ยืนฟังอยู่ สีหน้าของเขามีเพียงความเรียบเฉย ไม่ว่าจะวาสนาหรือความรักตัวเขาเองไม่เคยสนใจ สิ่งที่สนมีเพียงหน้าที่ของตน แต่ทำไมยามได้ยินอีกฝ่ายตั้งกำแพงกับตรงแบบนี้ แล้วเขาเกิดความรู้สึกแปลกๆในใจขึ้นมานะหลานจะหย่าจริงๆ ใช่ไหมคุณปู่ช่วยยอมรับการตัดสินใจของหนูทีนะคะ ตามใจหลานแต่ปู่มั่นใจนะว่ากงชุนเป็นคนดี หนูไม่เถียงคุณปู่หรอกค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอาอาหารให้ทานนะคะ เธออุ่นซุปที่ทำตอนเช้ามาให้คุณปู่ทานเป็นมื้อกลางวัน ก่อนจะบอกคุณปู่ว่าจะออกไปหาวัตถุดิบเป็นอาหารเย็น การจัดการเรื่องอาหารเย็นเป็นที่น่าหนักใจไม่น้อย เธอไม่มีเงินสักแม้แต่หยวนเดียว แล้วเธอจะหาอะไรมาทำมื้อเย็นได้กัน ระหว่างที่กำลังเดินออกจากบ้าน หลี่หนิงเซียนก็ยืดเส้นยืดสายพลางก้มมองร่างกายด้วยความหดหู่ใจ รูปร่างผอมแห้งแบบนี้ ต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะกว่าจะมีเนื้อหนังให้ดูสุขภาพดีนะ หลี่หนิงเซียนนะคะรุ่นคิดอย่างสิ้นหวัง ด้วยความที่กำลังจมอยู่ในความคิดของตัวเอง เธอจึงไม่ได้มองอะไรและเมื่อเปิดประตูออกจากบ้าน เธอก็ต้องตกใจ เมื่อพบกับใบหน้าบึ้งตึงของใครบางคนที่ยืนรออยู่ ว้าย หลี่หนิงเซียนร้องออกมาด้วยความตกใจ เธอคิดจะรีบฉักเท้ากลับ แต่ก็สายเกินไป ร่างกายของเธอเสียหลัก เซไปข้างหน้าอย่างแรง เสียงดังสนั่นร่างของเธอล้มลงมาทับร่างบางเบื้องล่าง เสียงครางต่ำๆของผู้ชายดังเล็ดลอดออกมา หลี่หนิงเซียนรู้สึกเจ็บไม่น้อย แม้จะล้มลงทับบนร่างของอีกคน ในละครพระเอกนางเอกล้มทับกันมันดูโรแมนติกอยู่หรอก แต่ชีวิตมีแต่ความเจ็บที่เธอกระแทกนั้นคือกระดูกแน่นๆเจ็บชะมัด เธอได้แต่ครางออกมาเบาๆ ร่างของชายคนนี้ทำมาจากหินหรืออย่างไร กล้ามเนื้อของเขาแข็งราวกับก้อนเหล็ก เจ็บจนเธอน้ำตาแทบจะไหลออกมา ส่วนกงชุนแม้จะผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง เคยเผชิญหน้ากับศัตรูที่ตัวใหญ่กว่านี้มาแล้ว แต่เขาไม่เคยถูกใครทับแบบนี้มาก่อน ปกติเขาจะใช้ความรวดเร็ว และไหวพริบในการต่อสู้จับกุมศัตรูได้ในพริบตา แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาโดนคนอื่นนอนทับอยู่บนร่างแบบนี้ แถมคนที่ทับเขายังเป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวเล็กเสียด้วย แม้จะรู้สึกประหลาดใจ แต่เขาก็ยังคงนอนนิ่งอยู่กับที่ก่อนจะมองคนบนตัวที่กำลังจะลุกขึ้นอยู่ๆใบหน้าของเขาก็แดงก่ำด้วยความตระหนักได้ถึงความคิดของตัวเอง เขาเพิ่งสัมผัสได้ถึงความแตกต่างจากร่างกายของหลี่หนิงเซียนกับเขาอย่างชัดเจน แม้จะผอมแห้งไปบ้าง แต่กลับมีร่างกายที่นุ่มนิ่ม และมีกลิ่นหอมกงชุนต้องชะงักค้าง เมื่อเห็นมือน้อยๆของหลี่หนิงเซียนที่ควรจะดันตัวขึ้นกำลังลูบคลำอยู่บนหน้าอกของเขา หลี่หนิงเซียนเธอกำลังทำอะไรน่ะ ชายหนุ่มร้องถามอย่างตกใจ หลี่หนิงเซียนสะดุ้งสุดตัว มือน้อยๆหดกลับอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของเธอแดงก่ำไม่แพ้กัน ตะโกนอะไรกันอยู่แค่ตรงนี้จะเสียงดังไปทำไม มันรบกวนคุณปู่ที่กำลังนอนนะ เธอพูดเบี่ยงประเด็นแล้วเธอนะทำอะไร แค่สำรวจอะไรนิดหน่อย ในใจของหลี่หนิงเซียนเต็มไปด้วยความประหลาดใจ มันไม่เป็นไปตามหลักชีววิทยา ผู้ชายคนนี้ดูไม่อ้วน แต่กล้ามเนื้อกลับแน่นขนาดนี้ เขาต้องได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนักแน่ๆ ในฐานะแพทย์ หลี่หนิงเซียนหลงไหลในการศึกษาเรื่องร่างกายมนุษย์ เธอมีความกระตือรือร้นอย่างมาก ในการวิเคราะห์อวัยวะทุกส่วนและร่างกายของกงชุนที่เธอได้สัมผัสตอนนี้ ยิ่งทำให้เธออยากรู้อยากเห็นมากขึ้นไปอีกหลี่หนิงเซียนมัวแต่หลงไหลกับร่างกายมนุษย์ที่เธอได้สัมผัสทำให้เธอกระทำการบางอย่างออกไปอย่างลืมตัว แม้จะรู้ว่าการกระทำของเธอค่อนข้างล่วงเกินเขาไปหน่อย แต่เธอก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าพวกเราทั้งคู่ยังไม่ได้หย่าร้างกัน ดังนั้นการสัมผัสกันจึงไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด ความคิดนี้ทำให้หลี่หนิงเซียนตัดสินใจสำรวจร่างกายของคนที่อยู่ใต้ร่างต่อไปอย่างไม่ลังเล เธอขยับมือมาลองบีบแขนเขาแรงดูดู แข็งมาก เธอคิดในใจ รู้สึกได้ถึงกล้ามเนื้อที่แข็งแรงของเขา ใบหน้าของกงชุนแดงก่ำด้วยความอายจากการสัมผัสของมือเล็กๆ ที่นุ่มนิ่มของหลี่หนิงเซียน เขาตัดสินใจคว้าข้อมือของเธอ พยายามควบคุมตัวเองไว้ ก่อนจะพูดอย่างขบกรามว่าลุกออกไป โอ้ย เจ็บนะ หลี่หนิงเซียนร้องออกมา ก่อนเธอสะบัดแขนออกจากมือของเขาอย่างไม่พอใจ ก็จะลุกอยู่เนี่ย ทำไมต้องมาลงมือลงไม้ด้วย ก็รีบลุกไป หลี่หนิงเซียนหน้าบูด แต่ก็ยอมดันร่างตัวเองออกจากตัวเขา แค่ลองจับนิดจับหน่อยหวงตัวไปได้ กงชุนรู้สึกไม่ชอบมาพากลกับท่าทางของหลี่หนิงเซียนตั้งแต่แรกเห็น สายตาของเขาจับจ้องไปที่เธอราวกับจะมองทะลุปรุโปร่ง ยิ่งเมื่อหลี่หนิงเซียนลุกขึ้นยืนอย่างไม่สนใจอะไร เขายิ่งขมวดคิ้วแน่นขึ้นด้วยความแปลกใจ ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นยืน มือของเธอมาสัมผัสที่แขนของเขา ทำให้ปลายนิ้วก้อยของเขารู้สึกชา มันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ผู้หญิงคนนี้ช่างมีอะไรแปลกๆ กงชุนคิดพลางมองคนตรงหน้าอีกครั้ง หรือว่าเธอจะเป็นคนที่เบื้องบนสั่งให้เขามาตามหา แต่เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เขาก็รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ รูปลักษณ์และท่าทางของหลี่หนิงเซียนบ่งบอกชัดเจน ว่าเธอเติบโตขึ้นมาในหมู่บ้านแห่งนี้ ไม่มีทางเป็นคนภายนอกปลอมมาได้ ยิ่งไปกว่านั้น หลี่หนิงเซียนยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านไปหลานมาโดยตลอด ชาวบ้านต่างก็รู้จักเธอเป็นอย่างดี คงไม่ใช่แน่ เธอไม่น่าจะใช่คนที่เขากำลังตามหา กงชุนคิดพลางสรุปความคิดตัวเองเสร็จสรรพ เขาคิดว่าคนที่กองทัพต้องการตัว น่าจะเป็นใครสักคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาในหมู่บ้านเมื่อไม่กี่ปีมานี้ เขาจึงตัดสินใจมุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนกลุ่มนั้นแทน ในขณะที่กงชุนครุ่นคิดอยู่นั้น หลี่หนิงเซียนก็หันหน้าหนีเขา แต่เธอกลับรู้สึกได้ถึงสายตาเย็นชาที่จ้องมองมาที่ตัวเธอ ความรู้สึกสะใจที่ได้แกล้งกดจุดเขาก่อนหน้าเริ่มหายไป แล้วถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเหมือนตัวเองทำผิดพลาด ทำให้เขาสงสัยเรื่องที่เธอลงมือทำไป คนคนนี้ช่างสังเกตเกินไป จนเธอรู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่ใจร้อนกดจุดชีพจรบนนิ้วของเขาเมื่อครู่นี้ เพื่อไม่ให้กงชุนซักถามอะไร หลี่หนิงเซียนจึงรีบหาเรื่องชวนคุย ทำไมคุณถึงมาที่นี่ล่ะ มีธุระอะไรหรือเปล่า ในความทรงจำของร่างนี้ ชายคนนี้กับร่างนี้แทบไม่ได้พูดคุยกันเลย นอกจากตอนที่เธอไปขอเงินเขา หรือทะเลาะกันเรื่องอาหาร เรียกได้ว่าคนทั้งสองแทบไม่มีปฏิสัมพันธ์กันเลย กงชุนมองสบตาหลี่หนิงเซียนด้วย สีหน้าจริงจังขึ้น ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันมาขอโทษแทนกงหยาง หลี่หนิงเซียนที่กำลังมองเขาอยู่ ขมวดคิ้วขึ้นด้วยความประหลาดใจ เมื่อได้ยินคำขอโทษจากปากของกงชุน ชายที่ไม่เคยแม้แต่จะชายตามองเธอด้วยซ้ำ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ